เคยคิดบ้างไหมคะ ในความคิดที่ว่า ใครๆก็ไม่รักฉันหรือไม่มีใครรักฉันเลย ไม่มีใครเข้าใจฉันเลย เคยคิดกันแบบนี้บ้างไหมคะ ถ้าคุณเชื่อเช่นใด มันก็เหมือนจะเป็นความจริงแบบนั้นสำหรับคุณ คุณลูอิสเฮได้กล่าวเอาไว้ดีมากๆเลยนะคะว่าถ้าคุณเชื่อเช่นใด สิ่งนั้นก็เหมือนจะเป็นความจริงสำหรับคุณ ถ้าหากว่าคุณเชื่อว่าไม่มีใครรักคุณ ถ้าคุณเชื่อว่าไม่มีใครเข้าใจคุณ สิ่งนั้นมันก็ดูเหมือนจะเป็นความจริงในชีวิตของคุณใช่ไหมคะ ซึ่งก็เป็นแบบนั้นเลย เอมเมก็เคยมีประสบการณ์แบบนั้น เมื่อก่อนหน้านี้ก่อนที่เอมเมจะมาเรียนรู้ในเรื่องของจิตใจจิตวิญญาณในเรื่องของกฎธรรมชาติกฎจักรวาล เอมเมก็เคยรู้สึกว่าไม่มีใครรักฉันเลย ใครๆก็ไม่รักฉันอย่างนี้ ซึ่งก็ทำให้ดึงดูดเหตุการณ์ประสบการณ์สถานการณ์และผู้คนให้คิดแบบเช่นที่เราคิดแบบนั้นกับตัวเองเข้ามาในชีวิตนั่นเอง เอมเมก็เลยเข้าใจมากๆเลยสำหรับคำคำนี้ที่ว่าถ้าคุณเชื่อเช่นใดสิ่งนั้นก็ดูเหมือนจะเป็นความจริงสำหรับคุณ ดังนั้นแล้วถ้าหากว่าใครอยากเป็นที่รักของผู้คน อยากเป็นที่รักของครอบครัวแฟนเพื่อนหรือว่าเพื่อนบ้านหรือที่ทำงานเพื่อนที่ทำงานหรือเจ้านายนะคะ ถ้าหากว่าเรายังติดความเชื่อที่ว่าใครๆก็ไม่รักฉันหรือไม่มีใครรักฉันเลย ไม่มีใครเข้าใจฉันเลย ถ้าติดความเชื่อในแบบนี้ ให้ลองบอกตัวเองใหม่ว่าฉันเป็นที่รักใครๆก็รักฉันและยินดีที่จะช่วยเหลือฉันเสมอ เพราะว่าความคิดของเราความเชื่อของเรา เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงใหม่ได้ และณวินาทีที่เราตัดสินใจที่จะเปลี่ยนมันชีวิตของเรานั้นจะพลิกกลับจากหน้ามือเป็นหลังมือแล้วคุณจะพบว่าชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน เอมมี่ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ